แล้วแต่ศรัทธาซอ
ลีซอลีซอ
แล้วแต่ศรัทธาไว้ซอ
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยไม่ใช่ลีซอคนเดียว
อา
ภิวาทานาสีลิสานิจังวุธามาจายโนจาตาโลธรรมา
ตามตามถ่ายรูปตาม
อายุวันโนสุขังภาลัง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ก้าบอกว่าไม่มีตังค์จริง
บอกไม่มีตังค์จริงๆ
ลีซอ
ๆลีซอ
ลีซอ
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 เฮ้ย
เฮ้ย
ยายายาย
นาโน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 
ยายา
นาโนนาโน
อย่าไปคว้า
ขายขายตังค์นัก
แล้วแต่ศรัทธาห้าบาทสิบบาทดาโน่ดาโน่เสียค่า
เฮ้ยยายาอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคน
อ่ะ
ดอลลาร์ก็ได้ดอลลาร์ก็ได้
อาภิวาทานาสี สานิจังวุฒาปจายโนจาตา ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ต้องแปลภาษาอังกฤษด้วยแปลภาษาไทยด้วยแบบภาษาอังกฤษ
ขอให้มีความสุขครับ
happy happy
ขอให้มีความสุขนะครับตรงนี้นะครับ ครับขับรถดีๆนะครับ
See you again happy happy happy
Happy
ยาตาโลธรรมาวาทาติอายุวันโนสุขัง
วันนี้อยู่ทำเยอะเลย
ขับรถมุ้ยมุ้ยกันหลัง very good ป้าป้าป้า
ใช่นี่นี่
ไอ้แล้วอยู่ป้าป้าป้า
นี่เขาป่าไปทำอะไรเนี่ย
กินเหล้า
เอาบอกไปทำบุญหรือกินเหล้าเนี่ยงานบุญพระพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
จะเป็นหมื่นแล้วนะน่ะ
โอเค ยาย่า
วิสาลุดวิสาลุดวิสาลุด
อาภิวาทานาสี สานิจัง
เดี๋ยวไม่ไม่มาจอดนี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 ่
มุยมุยใช่ป่ะเออมุย
อาภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา อายุวันโนสุขัง
เฮ้ยพี่ลีหายพี่ลีหาย พี่ลีหายพี่ลีหาย
ไม่ไม่เอาเสื้อไว้ก่อนเอาเสื้อไว้
ลูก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 ไอ้ตีคน